สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ อยู่ที่มหกรรมบอนสีหน้าวัดพวงทองเอ่ออยู่ที่อำเภออ่างทองนะคะ วันนี้ก็ตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บรรยากาศครึกครื้นมากๆเลย
คืนมากวันนี้บรรยากาศแบบเรียวๆเลย
ใช่อาจจะอาจจะร้อนหน่อยถึงมากๆ แต่ว่าสนุกมากๆเหมือนกันก็คือสู้กับความร้อนได้อย่างเมามันมากเลยค่ะวันนี้
พาดูไปดูนู้นก่อนไหม
นี่เดี๋ยวพาไปดูแถบนู้นก่อนแล้วแถบนี้กรรมการเขาประกาศกันเนาะ จะบอกว่าวันนี้ค่อนข้างตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นการตัดสินที่ real time แล้วก็สนุกสุดๆไปเลย
ใช่อยากให้พี่ๆส่งไม้กันมาเยอะๆนะ
เพราะว่า ใช่อยากให้ส่งไม้กันมาเยอะๆค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เราแบบใจเต้นตุบตับตุบตับยิ่งกว่าลุ้นหวยได้เลย
ไปดูประเภทแรกกัน
<laughs> มาดูประเภทแรก
บอลกอเราไล่จากบอลกอไปเลย
บอนกอธรรมชาติ ไม่เกินสิบห้านิ้วนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขากำลังกำลังจัดเรียงกันอยู่
กำกำกำลังย้ายอยู่อันนู้นก็มีช่องพี่แลนแลนด้วย
ใช่ พี่แลนแลนก็พาเที่ยวชมอยู่เลย
ใช่วันนี้บรรยากาศคือแบบสุดยอดมาก บรรยากาศเป็นไงครับลุงมุก
คือคือสนุกทุกการตัดสินทุกต้น
นะอันนี้เราจะ
เพราะว่าอย่างอย่างแล้วแต่กฎกติกาของบางสนามเนาะบางสนามเขาก็จะมีแผ่น short note อันนึง แล้วก็ให้คะแนนแต่ละต้นแต่ละต้นอันไหนมากกว่า อันนี้พี่ๆอ่ากรรมการก็จะแบบตัดสินกันเลยว่า อันนี้อันนี้ใบน้อยใบอะไรแล้วก็ให้เนาะ
เฮ้ยอันอันอันนี้บรรยากาศกำลังตัดสินยอดเยี่ยมนะเนี่ย
โอ้ยไปดูยอดเยี่ยมมันก่อนดีกว่า
กำลังตัดสิน
เอ้าอ๋อเอาที่หนึ่งของแต่ละประเภทมาตัดสินยอดเยี่ยม อ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยเราจะบอกว่าถ้วยยอดเยี่ยมแบบยาวมาก น่าจะประมาณร้อยห้าสิบเมตรเลยนะ
รางวัลยอดเยี่ยมคือเอาที่หนึ่งของแต่ละ
ร้อยห้าสิบเซนติเมตรบอกร้อยห้าสิบเมตร
ประเภท เอาที่หนึ่งของแต่ละประเภท
ใช่ค่ะอันที่หนึ่งของแต่ละประเภท มาวางแล้วก็วัดกันเลย อันที่หนึ่งของแต่ละประเภทมาดวลกัน
นี่คือยอดเยี่ยมที่สุดแล้วใน
นี่ยอดเยี่ยมนะ
แชมเปี้ยน
นี่ยอดเยี่ยมของในแต่ละประเภท เออรางวัลที่หนึ่งของในแต่ละประเภท มาวัดกันที่ยอดเยี่ยม งงไปหมดแล้ว
นี่อันนี้คือลุ้นแบบสดๆด้วยกันเลย
ใช่ เนี่ยหนูก็ลุ้นมาก เพราะว่าที่เนี่ยรางวัลยอดเยี่ยมแล้วอะถ้วยใหญ่มากเงินรางวัลแล้วก็พร้อมพระที่เป็นทำมาจากเนื้อเงิน ใช่ พระด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีหลวงพ่อมามามาดูกัน
หลบหลบ
ไม่รีบเนาะเดี๋ยวอันนี้เราจะดูไปพร้อมกัน น่าจะไม่เกินสิบนาที รู้เรื่อง อืม เดี๋ยวคราวนี้เราขอตัดแต่มองมองด้วยตาเปล่าแล้วก็แอบแอบแอบให้คะแนนในใจนะ อืม แต่ละประเภทนี่ก็ให้ยากเนาะ เพราะว่ามันเป็นแต่ละประเภทต่างกันมารวมกัน อืม นี่คือรางวัลที่สุดและยอดเยี่ยมถ้วยใหญ่ที่สุดเลยค่ะวันนี้ อืม หนูมีอันที่อยู่ในใจแล้ว
ลงประเภท
คนอื่นอาจจะลุ้นกันแต่เราไม่ต้องลุ้นเพราะเราไม่มี <laughs> เราไม่มีที่หนึ่ง นี่ให้ดูบรรยากาศเรียลไทม์เลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้กรรมการแต่ละท่านก็มองดูบอนแต่ละต้นด้วยความละเอียดอ่อน
นี่คือบรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยมีใครเห็นเลยนะ
ใช่ บรรยากาศอย่างนี้จะไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้แบบว่าประประชันประชันชิดตัวมาก แต่เราจะพูดกันเบาๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่รบกวนสมาธิของกรรมการหลายๆท่านเนาะ
อันนี้คือที่พี่ได้เห็นนะสุดยอดมาก
เดี๋ยวดูซิว่าต้นไหนจะเข้าตากรรมการ อ้าวลุ้นแล้ว
แล้วหนูเชียร์ต้นไหนอ่ะอยู่ในใจ
หนูหนูไม่บอกแต่ว่าหนูนึกไว้ในใจละ
หนูต้องบอกก่อนที่
หนูหนูเชียร์ต้นหนึ่งอะต้นแรกแรกหนูนะต้นแรกเลยอะอืมชอบสีเข้มแล้วใบมันตึงมันเรียบมันดูหรู
ต้นแรกฝั่งนู้นเหรอสีดำใช่ไหม
อืมมันดูหรูแต่คมเข้ม ต้นนี้ก็สวย นี่ ต้นต้นแรกฝั่งเนี้ยก็สวย
นางนพรัตน์
ใช่ กับต้นนู้น เอ๊ะ เราเป็นคนชอบปกติชอบใบกลมใบไทยนะ แต่ว่าพอมาวางรวมๆกันรู้สึกว่า ฟอร์ม compact ใบยาว
ใบยาว
เตี้ยๆ มันสวยจังเลย
นี่ บรรยากาศยอดเยี่ยม
อ้าวบรรยากาศหารางวัลยอดเยี่ยมของเรานะคะ ตอนนี้ เอาแล้วกรรมการทั้งห้าท่านกำลังดูด้วยความเคร่งเครียด เพราะว่าเป็นรางวัลที่ใครๆก็ใฝ่หากัน
แล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วโอ้โหตอนนี้ขมึงขมึงตรึงกันเลย เอาแล้วต้นแรกหนูที่หนูเชียร์อยู่ ไปไปเดินมาดูใกล้ๆกันหน่อย เดี๋ยวจะยืนบังพี่ๆเขาเดี๋ยวหนูขอหลบมุมก่อนกันแล้วกัน
นี่ครับ
วันนี้ยอดเยี่ยมจะเป็นสวนของสวนไหนนะครับ
อ่า แล้วตอนนี้กรรมการก็กำลังดูว่าต้นไหนมีตำหนิน้อยที่สุดนะคะ เพราะด้วยความทรงใบหลายๆอย่างอ่ะ มันแตกต่างกันอยู่แล้ว มันโดดเด่นคนละแบบ คราวนี้ก็จะมาดูว่าตำหนิต้นไหนน้อยที่สุดและเลี้ยงได้สวยงามสมบูรณ์ที่สุดแข็งแรงที่สุด
นี่ครับสมบูรณ์ที่สุดอันนี้คือใน Champ of the Champ
อ้าวกำลังให้คะแนนกันแล้ว
ที่หนึ่งของแต่ละประเภทใบมาวัดกันอยู่
ใช่ Champ of the Champ number one first <laughs>
ครับแล้วเดี๋ยวจะพาบอนสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวจะลองเดินเที่ยวดูนะครับแล้วตอนนี้
เอาแล้วรางวัลออกมาแล้ว
บรรยากาศการตัดสิน
เอาแล้วกำลังจะตัดสินแล้ว
เขียนแล้วนะครับ จะเป็นของใครนะครับ
เออ
อ้าว ตอนนี้รวมรางวัลแล้วค่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนรวมรวมแผ่น
แล้วนะครับ
รวมแผ่นแล้วว่าแต่ละคนให้ต้นไหนกัน
ครับ ลำดับต่อไปก็จะประกาศ
อ้าว มาแล้ว ดูซิจะมีต้นที่หนูหมายปองไว้ไหม
รางวัลยอดเยี่ยมนะครับ
รางวัลยอดเยี่ยมในประเภท บอนสียอดเยี่ยมรางวัลที่ใหญ่ที่สุดของวันนี้ก็คือ คือ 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 รวมคะแนนอยู่
รางวัลยอดเยี่ยมสำหรับวันนี้
มาแล้วสำหรับวันนี้
นะครับ จะเป็นหมายเลข
หมายเลข
อะไรนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่ะ อีกสักครู่
ลงคะแนนลงคะแนน
รวมคะแนนอยู่ รวมคะแนนอยู่
ถ้วยใหญ่มาก
ถ้วยใหญ่มากประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ความสูงของถ้วยนะคะ
ใบที่หนึ่งใบไทยนะครับ
ใบที่หนึ่ง ใบไทย
อาจารย์ประวิตรสำเภาพานิช
ตอนนี้ประเภทใบไทยได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วค่ะ
คุ้มทรัพย์นะครับ
คุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์สองคะแนนนะครับ
อ้าว คุ้มทรัพย์สองคะแนนแล้ว
คุ้มทรัพย์ สามคะแนนนะครับ
คุ้มทรัพย์สามคะแนนแล้ว
คุ้มทรัพย์เห็นไหมคุ้มทรัพย์
ใบกลมหนึ่งคะแนนนะครับ
ใบกลมหนึ่งคะแนน
สรุปผลว่ารางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่งนะครับได้แก่คุ้ม
คุ้มทรัพย์
คุ้ม
คุ้ม
ทรัพย์
ทรัพย์เห็น
ทรัพย์
นะครับคุ้ม
ไหม
โอ้โห
ทรัพย์ท่านนี้นะครับ
ไปหามาเลย
โอ้ ปรบมือค่ะ ปรบมือ และรางวัลที่ได้ยอดเยี่ยมของวันนี้ไปนะคะ
คุ้มทรัพย์ครับ
ก็คุ้มทรัพย์นั่นเอง
ขออนุญาตดูชื่อ
โอ้ย
ไม่เป็นไรลมแรง
นี่มาดูต้นคุ้มทรัพย์กันใกล้ๆเลยนะคะ โอเค
เดี๋ยวเราพาไปดู
ต่อไปเดี๋ยวหนูจะพามาดูมาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าเนาะ บอนเดี่ยวใบกาบค่ะ ไม่จำกัดความสูง นี่ อ้าว อ๋อ รางวัลที่หนึ่งไม่อยู่เนาะ
ที่หนึ่งไปนู่นแล้ว
นี่รางวัลที่สอง จริงๆ จริงๆต้นนี้เกือบได้ที่หนึ่ง แต่ว่าไปติดตรงที่ เอ่อ มีใบหนึ่งข้างล่าง ใบนี้ ได้ปะ ใบนี้ ใบนี้ตอนแรกเขาแบบห้อยตกลงไป เพราะว่าไม่แน่ใจว่าโดนพัดลมหรือว่าอะไร น่าจะโดนพัดลมด้วยอะไรด้วย อืม แต่ว่าน้องสวยมาก ตอนแรกเกือบได้รางวัลที่หนึ่ง ก็เลยมาอยู่ในรางวัลที่สามนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็ชมเชยที่หนึ่ง ชมเชยที่สอง ถ้วยวันนี้น่าจะมีประเภทละห้าถ้วยที่ได้ถ้วยอะเนาะ
นี่ต้นนี้เด่นมากเลยเนี่ย
อันนี้ชมเชยค่ะ
นี่อันนี้ก็สวย อันนี้สวย
นี่อันนี้ก็สวยเหมือนกันเลย ชมเชยนะคะ นี่ก็ชมเชย
ใบกาบ
อันนี้ประเภทใบกาบชมเชย ชมเชยแดงๆเลย มาต่ออีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นไม้ที่สวยมาก เพราะว่าเป็นประเภทบอนเดี่ยวด่างป้ายนะคะ หลายๆคนจะชอบไม้ป้ายกันอยู่แล้วเนาะ ด่างป้ายมันสวย แล้วก็มีป้ายให้เราได้ลุ้น รางวัลที่หนึ่งไม่อยู่แล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่งก็เป็นดารานพรัตน์นะคะ ประเภทนี้ แล้วก็รางวัลที่สอง
ดารา
ดารานพรัตน์ รางวัลที่สามเหนือดวง จริงๆเหนือดวงอะเกือบจะได้ที่หนึ่ง
ยังไง
แต่ว่าเหมือนกรรมการบอกว่ามีตำหนิ น่าจะตรงนี้นะนี่
นั่งอยู่กับเหนือดวง
นี่ น่าจะมี น่าจะมีตำหนิตรงนี้
โครงสร้างสวยมาก
ใช่ปะ น่าจะมีตำหนิตรงนี้แล้วก็ตรงไหนอีก
ครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรี
อ่ะ นี่แถวๆนี้นะคะนี่
ตำบลเพชรเมืองทองนะครับท่านนายก
มีตำหนิหน่อยก็เลยได้มาอยู่ตรงที่สาม
กฎเดชานะครับกลุ่มใหม่นะครับ
แล้วก็อันนี้มณีรัศมีชมเชยที่หนึ่ง
นะครับเป็น
สวยมากเลยเนาะ
ประธานมอบรางวัลหน่อยนะครับ
แบบว่าต้นนี้ของเราเองนะคะ
ไม่มี
ขอเรียนเชิญเจ้าของไม้นะครับยอดเยี่ยมนะครับ
อันนี้ชมเชยที่สอง
สวยมากเลย
จะบอกว่ามันได้ลุ้นมากๆเลยนะ
ใช่
เวลามาลุ้นอันเนี้ย อันนี้ของเราส่งมาใช่ไหม กรรมการบอกว่าตอนแรกจะไปได้ที่หนึ่งแล้วนะ
ไม้ไปด้วยนะครับ
ตอนแรกอันเนี้ยมีตำหนิใช่ป่ะ เดี๋ยวดวงมีตำหนิก็หลุดจากที่หนึ่งมาแล้ว แล้วอันนี้ตอนแรกจะได้ที่หนึ่ง แต่ว่ากรรมการบอกว่าโอ้ข้างล่างมันโล่งไปหน่อย ถ้ามีใบเบี้ยอีกสักสองใบนะให้ที่หนึ่งเลย ใบเบี้ยมีน้อยก็เลยมาเป็นที่ชมเชยนะคะ
ครับขอเรียนเชิญเจ้าของไม้นะครับ
เลยก็ชมเชยสองไปเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันเนาะ
สวยนะเนี่ยน่ารัก
อันนี้เป็นลูกไม้
ไม้เหรอโอ้โหน่ารักเนี่ย
น่ารัก ไปเดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆนะคะ ชมเชย
นี่ดูดาราต้นนี้ด่างสวยเลย
ดาราต้นนี้ป้ายสวยมากๆโอ้ยอันนี้หนูหนูชอบต้นนี้มากเลยนะ
ชมเชยเหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าน่าจะติดเข้าลึกๆด้วยซ้ำนะเนี่ย เวทมรกต
อืมไม่มรกต
เพราะว่ามันด่างเยอะ เราเลี้ยงให้สวยขนาดนี้เป็นไม้ที่สมบูรณ์แล้วก็สวยมากๆ ต้นนี้ ต้นนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่ชมเชย
อันนี้รัตนรุ่งโรจน์ปะ
ใช่รัตนรุ่งโรจน์
ครับ วันนี้มีไม้เข้าประกวดนะครับสามร้อยยี่สิบสองต้นนะครับ
โอ้วันนี้ไม้ประกวดสามร้อยยี่สิบสองต้นเลยนะคะ ต่อไปบอนเดี่ยวด่างป้ายไม่เกินห้านิ้ว
อันนี้คือไม่ค้ำใบ
ไม่ค้ำใบนะคะ จะบอกว่าไม่ค้ำใบเนี่ยเป็นประเภทที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะด้วยสภาพอากาศที่ร้อนสถานที่การประกวดเนาะ ค่อนข้างร้อนมากๆ เราก็จะเจอแดดเจอไอแดดอากาศอุณหภูมิ แล้วไม้ต้องเป็นไม้ที่แข็งแรงจริงๆนะคะ ถึงจะสู้อากาศตอนนี้ได้
ไม้จะสับพอดี
นี่
อันนี้ก็กำลังประกาศนะครับมานี่
นี่นะคะ
แล้ว
อันนี้เป็นมณีล้อมเพชร
อันนี้ที่หนึ่งนะครับอุ้มทรัพย์นะครับ
แผง สวยมากๆแล้วฟอร์มน้องแข็งแรง
สวยไหม
ประเภทบอลเดี่ยวสูงไม่เกินแปดนิ้วนะครับ
มากๆเลยอะ
อันนี้ก็เป็นดารา
รับรางวัลยอดเยี่ยม
นี่เลกาซี่
เลกาซี่ป่ะ
ต่ออีกนะครับ
เลกาซี่ก็สวยมากๆเลย อันนู้นดาราได้ที่สอง เลกาซี่ที่สาม มณีล้อมเพชรแผง ชมเชยหนึ่ง
ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อันนี้ โอ้โห น้ำมังนนท์ แต่ว่าสังเกตดูดารานพรัตน์เป็นไม้ที่
รางวัล บอลเดี่ยวสูงไม่เกินแปดนิ้วนะครับ
ทนแดดมากๆเลยนะคะ
และตอนนี้ก็กำลัง
อันนี้คร่าวๆเนาะ เราก็กำลังรับถ้วยกัน
บรรยากาศเป็นไงอุ่นไหม
โหเดี๋ยวให้ดูถ้วยยอดเยี่ยมใหญ่มาก
บรรยากาศการ
บิ๊กบึ้ม
อบอุ่นมากนะครับบรรยากาศ
บรรยากาศอบอุ่น คนเยอะเหรอ ใช่ แล้วก็ร้อนด้วย <laughs> ไปแล้วให้
ประเภทต่อไป
ให้ดูคร่าวๆแต่ละประเภทไปไวๆหน่อยเนาะ
บอลเดี่ยว
บอนเดี่ยวสูงไม่เกินห้านิ้ว ตอนนี้เราจะเหลือให้ดูแต่สอง สามสี่นะคะ
อันนี้สูงไม่เกินแปดนิ้ว
อ่า สูงไม่เกินแปดนิ้วนะคะ
สวยมาก
โอ้ อันนี้น่าจะ
อ่าเศรษฐีเงินล้าน
เหมือนเศรษฐีเงินล้านเนาะ อืม
อ่านี่สวย
อันนี้ดำเข้มมากเลยอะ แต่นี่
น่าจะเป็นลูกไม้
นี่ด่างป้ายลึกๆด้วยนะเนี่ย ใบใหม่ อันนี้ อันนี้สวยมากเลยอะ อันนี้อะไรอะ
ลูกไม้ลูกไม้
ลูกไม้ โอ้โห ต้นนี้สวยมาก ทั้งกระดูกเอย ความสีที่มันตัดกัน ความยาวของใบ ความห่อ โอ้โห ต้นนี้สวยมากเลยอะ อันนี้ชมเชยสองนะคะ
ปราสาททอง
ปราสาททอง
สวยนะครับอันนี้ปราสาททองนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้อืม น่าจะเป็นลูกไม้
นี่นี่ก็เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งน้อง
นี่ก็สวยนะอันนี้น่าจะดอนเจดีนะไข่มุก ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงดอนเจดีดูดิ
ดอนเจดี บอกว่าน้องไว้มากๆขาวมากๆเลยค่ะ
อืมเด่นเลยอะ
เด่นออร่า
ได้ติดชมเชยนะครับ นี่ก็สวย
ชมเชยนี่ก็ชมเชย
โหสวยทุกต้นเลยอะ
โหอันนี้สวยมากเลยอะ นี่หนูชอบสีแบบนี้จังเลยอะ
นี่ปราสาททอง
ครับบอลเดี่ยวสูงไม่เกินแปดนิ้วนะครับรางวัล
พรพระร่วง
นี่น่าจะเป็น
ที่หนึ่งนะครับ
พรพระร่วง
เอชศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ
นะครับ
คุ้มทรัพย์นะครับส่วน
นี่ครับ
ตอนนี้ประกาศ
น้องก็จิครับ
นี
รางวัลกันอ่ยู่นะคะ
กำลัง
ไปดูประเภทต่อไปกันนะ มันจะหอมๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่า
ถ่ายได้ไม่ทัน
มัน so hot บอนเดี่ยวใบกลมไม่จำกัดความสูง อ๋อ อยากให้ดูนี่ปะปะ
นี่อันนี้ได้ยอดเยี่ยมใช่ไหมไม่ใช่
เออน่าจะอันนี้นะ
สวยมาก
น่าจะอันนี้ น่า น่า น่าจะอันนี้ในรางวัลที่หนึ่งอะ น้องสีชมพู
ใช่
เนี่ย อันนี้รางวัลที่หนึ่ง บอนเดี่ยวประเภทใบกลมน้องชมพูนะคะ
รางวัลที่สองครับ เศรษฐีเงินล้านนะครับสวนนพดลบอนสีครับ
สวย นี่
อ่ารางวัลที่สอง
อันนี้รางวัลที่สอง
เขาเลี้ยงยังไงให้ได้ใบใหญ่อย่างนี้เนาะเก่งมากๆเลย
โอ้โหนี่สวยเนี่ยต้นเนี้ย สวยมากเลยเนี่ย
สวยใบครบใหญ่ อันนี้ต้อง ต้นหนึ่งก็แบบครึ่งตู้แล้วอะ
อืม นี่ก็สวย
ต่อไปรางวัลที่สาม
อันนี้น่าจะเป็นพวกงามวงวานหรือแก้วกันดา
แก้วกันดา
รางวัลที่สามนะครับ
แก้วกันดาใช่ไหม
H ศูนย์
ใช่ค่ะ
ใช่
หนึ่งหกนะครับ
ต่อไปชมเชย
นี่
ลูกไม้ครับสวนมิตร
หนึ่งงามวงวาน
นี่งามวงวาน
จรบอนสีครับ
อุ้ยอันนี้ทำไมเป็นกลมแล้วตึงในขนาดนี้
โอ้
หนูชื่ออะไรอะลูก
ใหญ่มาก สวยมากเลยต้นนี้
งามวงวาน
เห็นไหม
เลี้ยงเก่งมากๆเลยนะเนี่ย
งามวงวาน สวยนี่ดู
ทุกคนอยากให้ความรู้นิดนึง อย่างไม้ใบกลมอะเห็นไหมว่า
อืม
อันนี้งามวงวานเหมือนกันนะ แต่เห็นไหมว่านี่ขอบใบห่อ อันนี้ใบตึงมันมีวิธีเลี้ยงนะ
รางวัลชมเชยมีสองรางวัลนะครับ
บางคนที่เขาเลี้ยงแบบประคบประหงมไม้จริงๆอะ
ใช่
เขาคอยจับใบ คอยแบบ
ใช่
คลึงใบให้ตึงมันทำได้จริงๆนะ จากที่พี่ที่หนูเคยไปสอบถามเขามา
ใช่
รางวัลชมเชยนะครับ
ที่ทำไม้ประกวดอะค่ะ
H ศูนย์ศูนย์สามครับ
อืม
ชมเชย อันนี้ลูกไม้
ลูกไม้นะครับสวนธนภูมิครับ
สวยมากอันนี้ก็สวย อืม
อันนี้เมือง
นี่สวยไหม
คอนบุรี
เมืองคอนบุรีนะครับนี่อันนี้เห็นไหมมันเด่นมากเลยนะ
นี่อันนี้ก็ชมเชย
ใบกลมเป็นถาด
โห
รางวัลชมเชยนะครับ
ใหญ่ๆเลย
H ศูนย์สามศูนย์ครับปราสาททองครับสวนนพดลบอน
นี่ก็สวย
ไปค่ะ
สีครับ
ต่อไป บอนเดี่ยวใบไทยสูงเกินทุกคนฟังดีนะบอนเดี่ยวใบไทยสูงเกินแปดนิ้วต้องเกินแปดนิ้วนะ
อืม
อันนี้รางวัลที่สองน่าจะรัตนรุ่งเรืองเนาะ
ครับรางวัลที่หก
ใช่
H ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ
ใช่ปะ
รัตนรุ่งเรือง
ดอนเจดีครับสวนน้อง
ทาทาเคชิ
ใช่ค่ะรัตนรุ่งเรือง
อ๋อนั่ง
แล้วก็อันนี้
สวยมาก
รุ่งเรืองเหมือนกันปะ
ลูกไม้
ลูกไม้
นี่นะครับลูกไม้
ลูกไม้
นี่ก็สวย
อันนี้ก็ลูกไม้
รางวัลที่เจ็ดนะครับ H ศูนย์สามสามครับลูกไม้ครับ
ชมเชยหนึ่งชมเชยสอง มา
ตะการตาจริงๆ นี่ต้นนี้เด่นมากเลยดูดิ
สวนธนภูมิครับ
โห
นี่ต้นนี้นี่
โหอันนี้สวยจริงเรายอมใจเลยคนที่เลี้ยงไม้ต้นใหญ่ๆเนาะใบใหญ่ๆกว่าจะประคบประหงมมาได้นะทุกคนเอ้ย
นี่เป็นลูกไม้เหมือนกัน
รางวัลที่แปดนะ
ลูกไม้
อืม
ครับ H ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับดอนพระร่วงสวนธนภูมิครับ
อันนี้น่ารักจังเลยอะ ลูกไม้ นี่ก็ลูกไม้ส่วนมากจะเป็นลูกไม้ ไปค่ะ อีกสี่ประเภทสุดท้าย อันนี้
รางวัลที่เก้านะครับ
ประเภทบอนเดี่ยวใบยาวสูงเกินแปดนิ้วใบยาวสูงเกินแปดนิ้วนะคะ
H ศูนย์ศูนย์สองครับลูกไม้นะครับสวนธนภูมิครับ
รางวัลที่สอง เป็น
คุ้มทรัพย์ปะ
ปราสาททอง
ขอประสาททอง
และรางวัลสุดท้ายนะครับ H ศูนย์สอง
สวย
อันนี้ลูกไม้ปะ
สามนะครับปราสาททองครับสวนมณี
รางวัลที่
อืม
มนครับ
สาม ชมเชยหนึ่งเฮ้ยอันนี้สวยมากเลยอันนี้หนูชื่ออะไรลูก
สวย อันนี้ก็สวย
ธนภูมิเหรอ
อันนี้สวนธนภูมิ
อันนี้ชมเชย
เด่นมากเลยนะ
อืม โหอันนี้กระดูกชัดมากเลยอะ กระดูกดำแบบสีดำเข้มตัดกับสีชมพู
ใช่
อันนี้อะไรเอง
สวยทุกต้น อยากให้เห็นเลยว่าสีสวยจริงๆเหมือนน้ำเมืองนนท์
น้ำเมืองนนท์ปะน้ำเมืองนนท์
นี่น่าจะเป็นเหมือนเหนือดวงไม่ป้าย
โอ้ย
เหนือดวงนะครับ เหนือดาว
เหนือดวงเหนือดาวออกเป็นเหนือดาว
เหนือดาวอันนี้ ใช่
นี่ก็ชมเชยแล้วก็ชมเชย
ด่างป้ายไม่ค้ำไม่ ไม่ค้ำไม่เกินห้านิ้วนะครับ
นี่นะครับ บรรยากาศคร่าวๆ
ขอเรียน
ก็ประมาณนี้แหละเนาะไข่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ท่านนายกเทศมนตรีนะครับตำบลแสวงหา
กำลังไล่ให้รางวัลกันอยู่นะคะ ค่ะ
แล้วก็ไปอีกหน่อย อันนี้ อ่ะ
บอนเดี่ยวสูงไม่เกินห้านิ้วนี่
สูงไม่เกิน แต่เล็กลงมาละ
ใช่ก็จะเล็กลงมา
ท่านประภาวดีนะครับแซ่โข
หน่อย นี่ให้ดูคร่าวๆไปเนาะ
นะครับ
วันนี้เม็ดระยิบระยับมากๆใบเงา
ด่างป้ายไม่ค้ำนะครับไม่เกินห้านิ้วนะครับ
นี่ เด่นเลยนะตอนนี้ชมเชยหนึ่ง
ใบยาวมันสวยเนาะ
ชมเชยสอง นี่ชมเชยสามนะครับ นี่ดู โหแต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเลยนะบอนสีของเรา นี่
นี่หนูอยากจะพาไปดู
ไปเหลืออีกหน่อยเดียวเหลืออีกหน่อยเดียว
อีกสองประเภทดูกันให้หมด มาบอลเดียวสูงไม่เกินสามนิ้วค่ะรางวัลที่หนึ่งไม่อยู่แล้วตอนนี้ รางวัลที่สองก็จะเป็นดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์ นี่รางวัลที่สามก็ดารานพรัตน์นะครับ
ในความเตี้ยป้ายสวยของเขาอะเนาะ
ใช่ อันนี้ก็สวยนะนี่ ต้นนี้สวยนะ ดูดิไทยๆ
ลูกไม้ ก็อีกต้นหนึ่งก็ลูกไม้
อืม
แล้วก็อันนี้ชมเชย
อันนี้ปีมะโรง
ปีมะโรงของหนูเอง
โอเคนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับสี่ศูนย์สองศูนย์ครับ
<laughs> ติดสองต้นนะคะวันนี้
ดารานพรัตน์นะครับ
ชมเชย ชมเชย
นี่ไอ้
ของบางหมีนะ
อันเนี้ย
เหมือนฝัน
ครับลูกกรมหลวงชุมพรนะครับ
เหมือนฝันจริงๆ
เราก็มีนะแต่ไม่ได้เอามา
ใช่แต่ว่าเหมือนฝันเป็นไม้ที่สวยมาก ฟอร์มสวย คอมแพคเตี้ย
รางวัลที่สองนะครับ สี่ศูนย์หนึ่งเก้าครับดารานพรัตน์นะครับ
เป็นไม้อีกต้นหนึ่งนะเหมือนฝันที่นาเอามาเลี้ยงนะคะ จัดส่งประกวด และประเภทสุดท้ายของเรานะคะ บอนกอธรรมชาติกระถางไม่เกินสิบห้านิ้ว
ก็จะพูดทางนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง
นี่
ใบ ใบขาวๆ
อันนี้คุ้นๆอ่ะ
สหัสเดชะ
รางวัลที่สามนะครับสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเศรษฐี
อ่า บอนสีสหัสเดชะ
เห็นไหมใคร
เงินล้าน
นะครับ
มีไม้เก่าๆก็สามารถเก็บทำ
นะครับสวนสีผู้สะอาดนะครับ
ที่สองว่าไง
ฟอร์มเลี้ยงเอายกมาได้เลยนะ เพราะว่าได้หมดเหมือนกันเลยนะคะ
อืมที่สองก็สวย ที่สองเป็นลูกไม้
ที่สองใบลูกไม้อันนี้เจ้าลิงหนุมาน
นี่หนุมาน ประสานกาย
ประสานกาย
ฟอร์มกอนี่หายากเนี่ย สวยเนี่ย
อืม ประสานกายฟอร์มกอ
นี่ชมเชยหนุมานเหมือนกัน
นี่หนุมานองค์พระพาแน่เลย
ใช่ปะน่าจะใช่
น่าจะใช่นะ
โล่งเลย
ใช่ค่ะ
อืม
องค์พระพา
นี่นกอัสดายุ
รางวัลชมเชยนะครับ
อืม
ดอกสอง
สี่
โห
ดอกอะ
ศูนย์สองสามนะครับ
ป๊าป๊าอันนู้น
มณีล้อมเพชรแผงนะครับ
ดัมเมียมเลย
พญาขอม
สวนมณีมนครับ
พญาขอม ดัมเมียมดัมเมียม
พญาขอม อืม นี่ฮกหลง
โอ้หกหลง จริงๆหกหลงมันสามารถทำให้ชมพูมากกว่านี้ได้นะ
รางวัลชมเชยนะครับ
แล้วมันหวานมากเลยเนาะ สวย
สี่ศูนย์หนึ่งสอง
ก็ศิลานักปราชญ์
สีลานักปราชญ์ชมเชยนะคะ
ครับ ดารานพรัตน์นะครับมิตรจรบอลสี่ครับ
ไม้
นี่ลูกไม้
นี่ฮกหลงสองต้นเลยติดสองต้นเลย
หกหลงอืม
กระดูกสวยนะ
ส่วนมากบอนกอที่สังเกตจะเป็นไม้เก่า ไม้เก่าเนาะ
ใช่
ทำฟอร์มกันได้สวยมากๆ
โอเคก็ประมาณนี้
รางวัลที่หกครับสี่ศูนย์หนึ่งแปด
ประมาณนี้เดี๋ยว
นะครับณเมืองนนท์นะครับ
ไปดูพี่ๆเขารับรางวัลกันก่อนเนาะ แล้วก็
สวนบอนสีไทเก้งครับ
ให้อยากอยากให้ทุกคนทำไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่ คือมันมีหลายประเภท ถ้าเกิดต้นไหนที่เรามีงานใกล้ๆบ้านหรือว่าอยากไปเที่ยวอย่างเงี้ย สามารถยกมาได้เลยนะ คือมัน
รางวัลที่เจ็ดนะครับสี่ศูนย์สองเจ็ดครับดารานพรัตน์นะครับ
ไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่า ไม่สะดวกค้ำไม้ก็เดี๋ยวมาหาคนค้ำหน้างานก็ได้หรือมาบอกหนูก็ได้นะคะ
สวนสีผู้สะอาดนะครับ
วันนี้มาเยอะมาก สามร้อยกว่าต้น อืม โอเค ประมาณนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ